ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเพื่อจะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มาจากทุกๆมุมโลก สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เทคโนโลยีแห่งยานยนต์กับรถยนต์แห่งอนาคต วันนี้ผมเอเลเดอร์รับหน้าที่ดำเนินรายการครับผม กระแสรถยนต์พลังงานไฟฟ้ายังเป็นที่นิยมอย่างมากในต่างประเทศนะครับ และวันนี้ก็จะนำพาเพื่อนๆไปชมรถยนต์พลังงานไฟฟ้าในแดนมังกรอีกเช่นเคย โดยวันนี้จะนำเสนอรถในชื่อรุ่นว่าตงฟงในรุ่น E3 ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกที่งานเซี่ยงไฮ้ออโตโชว์ปี 2019 มันเป็นรถ SUV ที่ขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าล้วน และมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 120 กิโลวัตต์ และมันสามารถทำระยะทางได้ถึง 405 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง โดยตัวรถนั้นจะมาพร้อมกับมิติตัวถังที่มีความยาวอยู่ที่ 4,385 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,850 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,650 มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,655 มิลลิเมตร ตัวรถมาพร้อมกับ 5 ประตู 5 ที่นั่ง ส่วนในด้านของขุมพลังนั้นจะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 120 กิโลวัตต์ แรงบิดมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่ 300 นิวตันเมตร รถสามารถทำระยะทางได้ถึง 405 กิโลเมตร ด้วยความจุของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่มีความจุขนาด 53.6 กิโลวัตต์ และใช้เวลาในการชาร์จอยู่ที่ 8 ชั่วโมงเท่านั้น และสามารถทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาแค่ 8.9 วินาที เราไปชมภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับ ภายในห้องโดยสารนั้นออกแบบด้วยโทนสีดำเน้นความเรียบง่าย มาพร้อมกับจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่รับรองมีเดียต่างๆได้อย่างเพลิดเพลิน ไม่ว่าจะเป็นวิทยุดูหนังฟังเพลงและระบบนำทาง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันให้คุณสามารถปรับเปลี่ยนเมนูต่างๆได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเรื่องราวของรถยนต์พลังงานไฟฟ้าอย่าง Dongfeng E300 ที่เราได้จับมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เพื่อจะได้รู้ถึงเทคโนโลยีใหม่ๆเกี่ยวกับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าว่าเขาพัฒนากันไปถึงไหนแล้วนั่นเองนะครับ หากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ และไม่อยากพลาดข่าวสารก่อนใครก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ วันนี้กับผมเอเรเดอร์ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ